ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ กลับขึ้นเครื่องบินนะครับกลับเมืองไทยแล้ว ตอนนี้ก็เลยอยากจะใช้เวลาสั้นๆ สรุปทริปให้ทุกคนได้ฟังนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่ง มีเรื่องเกี่ยวกับตำนาน แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการบ้านที่เราต้องเอากลับไปทำต่อนะครับ ในเรื่องของตำแหน่งพวกเราก็ช่วยกันผลักดันให้พี่กานวีสืบแสงนะครับ มีบทบาทในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศได้สำเร็จ ในเรื่องของตำนานต้องบอกว่าเป็นตำนานจริงๆ ก็คือว่าการพูดถึง ความสำเร็จของกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับ ก็ทำให้ทั่วทั้งสภาโลกได้ยินว่าเราเป็นประเทศแรกในอาเซียน แล้วก็เป็นแค่ประเทศสองสามประเทศในเอเชียนะครับ แล้วก็จอยอีกน่าจะ 19 ประเทศที่ผ่านกฎหมายผ่านสภา คือกฎหมายเนี่ยมันผ่านได้ทั้งทางสภา ผ่านประชามติก็ได้ ผ่านคำสั่งศาลก็ได้ แต่ว่าที่ผ่านจากสภาเนี่ยมีแค่ 19 ประเทศ ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ 20 นะครับ แล้วสุดท้ายก็การบ้านที่จะต้องไปทำต่อนะครับ อย่างของคุณโจนะครับ คนที่ถือกล้องถ่ายวิดีโอตอนนี้ก็คงจะต้องกลับไปทำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ เกี่ยวกับ AI ที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยด้วย เกี่ยวข้องเกี่ยวกับภาวะสงครามด้วยนะครับ เรื่องการติดตามจุดยืนระหว่าง จุดยืนของไทยที่มีความสำคัญต่อทั้งอิสราเอลแล้วก็ต่อปาเลสไตน์ในเรื่องของแรงงานเราที่อยู่ที่นั่น 40,000 กว่าคน รวมถึงการตามติดเรื่องเกี่ยวกับคนที่ถูก จับตัวไปอีก 8 คนที่ยังไม่ได้ ถูกการปล่อยตัวออกมานะครับ เรื่องเกี่ยวกับ climate change ที่พูดคุยกันระหว่าง เป็นเรื่องของมีเทน หรือว่าเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมพลังงานกันแน่ก็มีการพยายามเรียงลำดับความสำคัญกันอยู่ แล้วก็ role ของ ผู้หญิงในการทำงานทางการเมือง ทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปที่ไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับ ก็เป็นสรุปของ ทีมไทยแลนด์ที่บางเรื่องผมก็เป็นตัวนำบางเรื่องผมก็เป็นคนที่คอย observe ว่าเพื่อนๆรัฐสภาทั้งพี่ๆวุฒิสภาก็ดีหรือสสฝ่ายรัฐบาลก็ดีนะครับ ก็สรุปให้ทุกท่านฟังสั้นๆเท่านี้ครับ แล้วไว้เจอกันที่กรุงเทพครับ